สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวไทยจะมาทำน้ำกะทิแตงไทย กับเผือกนะคะ อากาศร้อนๆนะคะ ได้ทานเย็นๆนะคะ ก็จะมีนะคะ วิธีทำนะคะก็จะมี แตงไทยหนึ่งลูกนะคะ แล้วก็เผือก หนึ่งหัวนะคะ ต้มนะคะ และน้ำกะทิก็สองร้อยห้าสิบมิลลิกรัมนะคะ น้ำตาลปี๊บสองร้อยมิลลิกรัมค่ะ น้ำตาลทรายแดงหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิกรัมนะคะ ทำน้ำกะทิเย็นๆนะคะ วิธีทำนะคะ ก็จะปอก ปอกแตงไทยนะคะ ปอกแตงไทยเลยค่ะ ปอกแตงไทยนะคะ ผ่าเลยค่ะ แล้วก็เอาเม็ดออกนะคะ อันนี้เป็นแตงไทยเขียวนะคะ เอาเม็ดออกเลยค่ะ เอาเม็ดออกนะคะ แล้วก็หั่นนะคะ หั่นเป็นคำๆนะคะ ทานอากาศร้อนๆนะคะ ทำเย็นๆนะคะ เป็นหวานเย็นนะคะ น้ำกะทิแตงไทยค่ะ อากาศเย็นๆ อากาศร้อนๆนะคะ ให้ทำให้ ทำเอ่อน้ำกะทิแตงไทยนะคะ ใส่น้ำแข็งด้วยนะคะ เย็นๆนะคะ อากาศร้อนมากเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สี่สิบองศานะคะ ก็ปอกนะคะ ปอกแตงไทยให้เป็นคำๆนะคะ ตอนนี้จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นแตงไทยเขียวนะคะ น่าทานมากค่ะ <coughs> ปอกแตงไทยให้เป็นคำๆนะคะ แล้วก็ทำน้ำกะทิแตงไทยใส่น้ำแข็งนะคะ อากาศร้อนๆนะคะ ทานเย็นๆนะคะ หั่นเป็นคำๆนะคะ ทำน้ำกะทิแตงไทย อากาศเย็นๆนะคะทำน้ำกะทิแตงไทยใส่น้ำแข็งนะคะ น้ำกะทิแตงไทยแล้วก็เผือกต้มนะคะ หั่นเป็นคำๆเหมือนกันนะคะ แตงไทยเป็นแตงไทยเขียวนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ แตงไทยโบราณนะคะ หั่นเป็นคำๆค่ะ น้ำกะทิแตงไทยแล้วก็เผือกต้มนะคะ หั่นเป็นคำๆนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เผือกก็ต้มนะคะ แล้วก็หั่นนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เผือกก็หั่นเป็นคำๆเล็กๆนะคะ เผือกต้มนะคะ แล้วก็หั่นนะคะ น้ำกะทิแตงไทยใส่เผือกด้วยนะคะ อากาศเย็น อากาศร้อนๆนะคะ ใส่น้ำแข็งนะคะ หั่นจะเสร็จแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวก็เตรียมน้ำกะทิเลยค่ะ ใส่น้ำกะทิลงไปเลยนะคะ สองร้อยห้าสิบมิลลิกรัม แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ น้ำตาลปี๊บสองร้อยค่ะ ละลายในน้ำกะทินะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแดงไปด้วยนะคะ ห้าสิบมิลลิกรัม ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็คนนะคะ ให้มันเข้ากันนะคะ ประมาณสิบนาทีนะคะ ให้น้ำกะทิ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทรายละลายค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ น้ำกะทิ แตงไทย แล้วก็เผือกต้มนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ทานอากาศร้อนๆนะคะ เป็นใส่น้ำแข็งด้วยนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ คนประมาณสิบนาทีนะคะ ให้เข้ากันนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะสิบนาทีค่ะ น้ำกะทิแตงไทยนะคะ คนไปเรื่อยสิบนาทีนะคะ น้ำกะทิแตงไทยอร่อยมากค่ะหวานมันแล้วก็ เย็นจากน้ำแข็งนะคะเดี๋ยวจะใส่น้ำแข็งลงไปด้วยค่ะ คนไปสิบนาทีนะคะ น้ำกะทิแตงไทยค่ะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ เผือกก็หั่นอย่างนี้นะคะเผือกต้มนะคะ แล้วก็แตงไทยนะคะแตงไทยเขียวนะคะ ลักษณะนี้ค่ะแล้วก็น้ำกะทิแตงไทยนะคะเสร็จแล้วเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ อันนี้แตงไทยนะคะ แตงไทยพันเขียวค่ะ ลักษณะนี้นะคะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ตักแตงไทยนะคะแล้วก็เผือกนะคะแล้วก็ใส่น้ำกะทิลงไปเลยค่ะ จัดให้สวยงามนะคะ ทานอากาศร้อนๆนะคะ แตงไทยเขียวน่าทานมากเลยค่ะเป็นแตงไทยโบราณนะคะ แล้วก็ใส่เผือกต้มลงไปเลยค่ะ น่าทานมากเลยค่ะน้ำกะทิแตงไทยใส่เผือกด้วยนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ทานอากาศร้อนๆนะคะใส่น้ำแข็งด้วยค่ะ เทลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ ใส่น้ำแข็งลงไปด้วยนะคะ น้ำกะทิแตงไทย ใส่เผือกด้วยค่ะ น่าทานมากเลยนะคะอากาศร้อนๆนะคะทานเย็นๆใส่น้ำแข็งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ น้ำกะทิ แตงไทยแล้วก็เผือกนะคะอากาศร้อนๆนะคะใส่น้ำแข็งนะคะ น่าทานมากเลยค่ะเสร็จแล้วนะคะ ครัวไทยได้ทำ น้ำกะทิแตงไทยใส่ เผือกด้วยนะคะน่าทานมากเลยอากาศร้อนๆนะคะ ทานเป็นหวานเย็นนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะครัวไทยหวานระรื่นได้ทำน้ำกะทิแตงไทยใส่เผือก แล้วก็แตงไทยนะคะ สูตรโบราณนะคะน่าทานมากเลยค่ะหวานเย็นแล้วก็มันนะคะ ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ต่างประเทศและ เอฟ ซี ประเทศไทยให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อไปนะคะขอบพระคุณมากค่ะ